What's up? Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Tell 'em it's on. Tell 'em what's up. Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Tell 'em it's on. Tell 'em what's up. Tell 'em what's up. Tell 'em it's on. Yeah, yeah. Nigga better turn me up. Uh, nigga better turn me up.
ดีครับ สวัสดีครับ ผมมิกนะครับ จากช่อง DTCH นะครับ กับเกม One Punch Man The Strongest Server หกสองสี่ นะครับ วันนี้ก็เป็นครบรอบ เจ็ด วันนะครับสำหรับในการเล่นของผมมานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการอัปเดต ไอ ดี กันนะครับ ว่า <laughs> ตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ็ด วันเนี่ย เราทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็ คลิปคร่าวๆก็คือเหมือนจะเป็นการอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรที่แบบหวือหวามาก ยกเว้นจะมี topic อะไรที่มันแบบรู้สึกว่า เออ มาเล่นได้ผมก็จะเล่นได้นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยในการนำเสนอของผมก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้ คือเรื่องของการดูรายละเอียดอะไรต่างๆของ ไอ ดี แล้วก็รูปแบบของจัดทีม แล้วก็เรื่องแบบคอนเทนต์ที่วันนี้เราลงไป แล้วก็บวกกับของที่เราซื้อนะครับผม อะไรประมาณนี้เนาะ ก็บอกคร่าวๆไปก่อนหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วครับ ก็เลเวลครับ ในปัจจุบันผมสามารถดันได้อยู่ที่เลเวล ห้าสิบ นะครับ ปกติวันนี้น่าคงจะจบประมาณ ห้าสิบเอ็ด ได้มั้ง อืม อันดับครับ ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สามร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้ สามร้อยยี่สิบสอง นะครับ พลังปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยแปด นะครับผม ก็ ผมไม่มั่นใจว่าผมปั้นถูกหรือ ตอนนี้ทุกคนคือแบบว่าปั้นสุดมากๆอะ ตอนนี้คือแบบว่า อืม ก็ตอบยากแฮะ <laughs> อาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างครับ ที่จะทำให้เราอาจจะแบบช้ากว่าคนอื่นก็ได้นะครับผม พันดาตัวละครสุดแกร่งนะครับ แล้วก็เป็นกิลนะ ทีมครับก็คือยังแบบเบสิกปกติมากๆที่สุดถ้าจะเป็นไปได้นะครับผม หลังจากตอนนี้นะ ก็ มองว่าคือตอนนี้มันไม่มีตัวละครอะไรเข้ามา หรือว่าผมไม่สามารถเปิดตัวละครอื่นได้แบบได้ตัวละครใหม่ๆเนี่ย มันก็ทำให้แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรแบบน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับผม อือฮึ โอเค เราใช้พลังงาน สตามิน่า ที่เหลือนะ ดันไปก่อน หลักๆอะทีมก็คือเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับผมก็ฟาร์มของปรับเปลี่ยนนิดเล็กนิดหน่อยนะ โอเค แล้วก็ใส่พวกตัวละครรองๆไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ประมาณนี้เลยครับ House นะครับ อย่างที่ผมบอกกับทุกคลิปนะครับว่าพยายามอย่าลืมมาลงตรงปาร์ตี้นะเพื่อรับเพชรด้วยนะครับผม ในจุดนี้ ฟิกเกอร์นะ ก็ประมาณนี้ผมอยู่กลุ่มที่สี่ละ จริงๆอะถ้ามีเงินเยอะบางทีผมจะสามารถปลดดาวแล้วก็ได้พวกของค่าอะไรต่างๆหน้า interface ตรงเนี้ยเยอะมากๆนะ แต่ว่าเงินมัน มันจำกัดจำกัดจริงๆ quest ครับตรงนี้ก็อย่าลืมไปลงด้วยนะ จริงๆได้ของที่รางวัลเยอะมากแล้วก็ฝึกฝนนะครับผม โอเค ฝึกฝนผมอยู่ขั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ โอ้ อันนี้ผมขอบวกสิบแล้วกัน โอ้ เงินไม่พอ อืม หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสี่ ได้อยู่ แล้วก็กิลนะครับผมก็ปกติไม่มีอะไรเลย ก็พยายามมา active กับกิลให้เรามากๆที่สุดนะครับ พยายามแบบว่าส่งรูปส่งของนะครับ ส่งพวกรูปเศษตัวละครอะไรประมาณนี้เว็บประจำวันครับ ปัจจุบันผมอยู่เลเวลสี่สิบหกแล้วนะ อืม โอเค ฟาร์มได้อีกอันหนึ่ง ฝันล้างฟรีไม่ได้ฟาร์ม เลเวลห้าสิบแหละ เดี๋ยวถ้าเมื่อกี้เราขาดกันเดี๋ยวมาฟาร์มได้อยู่อะเมื่อกี้ แล้วก็มาเรื่องของอันนี้คือแบบแม่งเสียดายผ้ามาอันเดียว อันนี้ผมลังเลอยู่ว่าผมจะพยายามเก็บครบดีไหม แต่ว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่เรารู้สึกว่าอนาคตเราได้ใช้แน่ๆ เดี๋ยวหลังจากพรุ่งนี้ผมว่าผมจะมาฟาร์มเก็บให้มันเต็มนะครับผม ประมาณนี้นะ อือฮึ ตอนนี้อยู่ silver นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเราขึ้นโกได้แล้วนะใช่ไหม โอเค แต่ผมยังไม่ได้ดันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาดันแล้วกัน จริงๆเราดันวันนี้ไปเลยก็ได้นะจริง เราลองดูก่อน เพราะเสียเพชรยี่สิบจะได้เพชรกลับมาสักสี่สิบผมว่าก็คุ้มอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยดันพรุ่งนี้ดีกว่า มันน่าจะสะดวกกว่า เรื่องแบบใช้พวกแต้มในการผ่านด่านครับผม แล้วก็สูตรวิจัยนะ ผจญภัยเพื่อการฝึก อือฮึ อ่า ถึงยี่สิบห้านะครับ อันนี้ผมยังลังเลอยู่ว่าอีกตัวละครนึงจะเอาอะไรดี แล้วก็อ่ะลืมพูดไปว่าวันนี้ผมได้คิงมาด้วยตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวละครนะ ก็กะว่าจะมาใส่ตัวละครตีบอส แต่ว่าผมมี จี โฟร์ ที่ไว้แบบตีธรรมดาแล้วตีบท อ่าเขาเรียกบทขยี้เนาะ ก็เลยไม่คิดว่าไม่ต้องปั้นแล้วกัน อืม ยังไม่จำเป็นที่ใช้ตอนนี้นะครับผม เพราะสายพลังเนี่ยผมมีตัวละครอย่างทาสึกิที่ปั้นเป็นอยู่ คือเรียกว่าเป็นสาย อ่า สายพลังอยู่แล้วนะครับผม ไม่เลยไม่อยากจะปั้นทับนะ ฮีโร่เอพิศาจนะครับผมก็ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันอันดับหรือว่าอะไรต่างๆมันจบกันแต่ว่าลองตามไปก่อนแล้วกันโอเคครับ ก็หลังจากที่เราเคลียร์ไปเรื่อยๆจนมาถึงติดด่าน Combo Infinity คือด้วยปัญหาทีมฮีโร่ผมอ่ะ มันไม่มีตัวละครประเภทที่แบบว่าตีเป้าเดี่ยวแรงๆ คือยกเว้นหน้ากากหวานที่เราจะปั้นได้แล้วมาตีบอสเนี่ย ผมมองว่าหน้ากากหวานก็เป็นตัวละครที่จำเป็นมากในการจะปั้นนะ เดี๋ยวผมคิดทีมทำอีกทีมนึงแล้วกัน เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ผมค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันครับผม แต่รู้สึกว่าน่าจะแบบมันใช้ได้อะตอนนี้ อืม รู้สึกเสียดายแบบว่าดันไม่ได้เยอะมากจริงๆ ไม่เป็นไร แลบวิจัยนะครับผมก็พูดตรงๆว่า อืม ตอนนี้ยังไม่ได้ดันเดี๋ยวแบบ อันนี้ผมก็ลืมดันจริงอันนี้ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยมาดันแต่ละวันหลังแล้วกันนะครับผมอันนี้ลืมจริงๆ แล้วก็อะไรต่างๆครับดาบผมเปิดอยู่ที่ด่านที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ท้าสู้ปกติครับก็อ้าวเพิ่งจะรู้ว่ามีราชาน้ำฟ้าคือเหมือนมันเป็นคาบเกี่ยวตอนเลเวลเรา อยู่เรียบร้อย ก็ จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ท้าสู้อันนี้ผมยังไม่ได้ดันนะเพราะว่า มันด้วยปัญหาแบบมันต้องใช้ค่าพลังที่มันสูงกว่านะครับผมแล้วก็ บางทีมันก็ไม่ผ่านนะจริง อ้าวผ่านเฉย <laughs> โอเค บางอันผมแบบ <tsk> เขาเรียกไงครับพลังมันไม่ถึงจริงๆ พวก market ต่างๆผมก็ซื้อยังเหมือนเดิมอยู่นะก็ไม่ต่างอะไรมากเท่าไหร่ อืมฮึ รายวันนะครับผมก็ซื้อพลังงานครับจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมแล้วก็ย้ายกระป๋องที่หนึ่งร้อยครับทุกวันนะหลังจากนี้ก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ อืมครบเจ็ดวันนี้ผมกะว่าก็จะซื้อตั๋วนำไปแล้วกันนะครับผมก็มองว่ายังมีเพชรเหลืออยู่พอใช้งานได้กับการลงคอนเทนต์ต่างๆแล้วก็บวกกลางเดือนผมว่าน่าจะทันอยู่ในการซื้อตั๋วนำสามสิบหกใบเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับผม โซนิกครับก็น่าจะเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไร จริงๆอะผมลังเลอยู่ว่าผมจะซื้ออันนี้เก็บไว้ครับมันเป็นตั๋วรีอะเผื่อแบบไว้ทำพวกตัวลงคงตัวละครอนาคตที่เราจะแบบรีมาแบบไม่ได้ใช้นะอ่ะประมาณนี้เลยครับ ตั๋วอัญเชิญตึ๊บตึ๊บคำอวยพรทัศมุกิ อุปกรณ์กิจกรรมน่าจะครบหมดแล้วครับผม ก็มาถึงส่วนสำคัญของวันนี้คือการที่เราสามารถได้ของทองจนครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้อะไรในครบรอบเจ็ดวันนี้ผมขออะไรไม่มากคือขอโจมตีแล้วกันขออะไรที่มันได้ใช้งานได้ไม่เอาป้องกันนะแค่นี้ขอโจมตีความเร็วก็ได้หรือโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ โอ้ อู้โอเคก็โอเคอยู่ <laughs> แต่เราก็เป็นโจมตี
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
โจมตีรองเท้าซะด้วย พลังเด้ง อ้าวโกไม่พออีก <laughs>
こ
จริงๆ ถ้าไม่ได้เน้นอะไรมาก ผมมองว่าราชาใต้ดินก็เป็นตัวละครที่สามารถ H เป็นสายป้องกันและก็โจมตีได้นะครับ
この俺戦いはないから負けていたけど、何度やっても結果は変わらんぞ。
ผมก็เอาไว้เป็น damage รองแล้วกัน อ่ะฮะน่าจะประมาณนี้เลยในการฟาร์ม จริงๆแล้วก็กดจากกวาดล้างนี่ก็ได้นะ อยู่ที่หนึ่งแสนโอเค
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。この俺にでかい態度さえ取らな。
อืม พลังมันอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดสิบ เอ้ย เจ็ดร้อยนะ ก็มองว่าน่าจะคุ้มได้ละ เดี๋ยวรออีกสักผมว่าพรุ่งนี้น่าจะประมาณ สองแสนได้ ไม่ยากไม่เย็น อันนี้เราเหลืออีกสองอันนะ ผมว่าจะขอเศษจากพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ว่าจะได้ไหมเนาะ โอเค มีอะไรไหม ขอเช็คก่อน หลักๆแล้วคือไม่มีอะไรแล้วจริงๆอะ ครบรอบเจ็ดวัน มันไม่มีอะไรจะให้ผมแบบดันหรือเล่นได้แล้วจริงๆคือพูดจากใจตรงๆอะ
この俺にで
<laughs>
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
โอเคครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็มีเพียงประมาณเท่านี้นะสำหรับในการรีวิวครบรอบเจ็ดวันของผมก็อาจจะไม่มีอะไรที่มันแบบเฟี้ยวฟ้าวหรือว่าหวือหวาอะไรมาก คือยอมรับตรงๆว่าพอแบบเปิดกาชาแล้วมันไม่ได้ตัวละครประเภทแบบว่าตัว rate up ที่ผมอยากได้แต่การแบบพวกตัวละครแบบโกเทสึกาโร่ feel ประมาณนี้คือแบบผมไม่ค่อยแบบว้าวเท่าไหร่แล้วแต่ทีนี้คือถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้กาโร่กับโกเทสึมากๆหรือ Watchdog Man นะครับผมหรือว่าประเภทตัวละครแบบตัวละครคออย่างกิโลกิโลฟินิกแมนหน้ากากหวานหรือปู่บอมอะไรพวกเนี้ยผมแบบจะดีใจมากๆนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไรจริงๆ อืม <laughs> ก็หลังจากนี้ผมก็คงแบบจะเล่นเป็น feel แบบว่าสายดองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม เพราะว่าเราสามารถเก็บตั๋วดำได้แล้วนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไงมารอกันอีกทีว่ากลางเดือนเนี่ยเราจะสามารถเก็บตั๋วได้ประมาณสักตกหนึ่งเดือนประมาณเท่าไหร่ มันก็ถึงประมาณ แปดสิบหก ใบนะ ถ้าแบบถ้วนๆไม่มีอะไรมาก แล้วก็เก็บจากกิจกรรมอีกนิดนึงก็คิดว่า เก้าสิบ ผมว่าไม่เกิน สอง เดือนครึ่งก็น่าจะได้ตัวละครแบบดีๆสักหนึ่งตัวละครนะ ก็กะว่าตัวละครแรกที่ผมจะเปิดเป็นระดับ ยู อาร์ คือเป็นเจ้าตัวละคร อ่า จักรพรรดิเด็กนะครับผม หรือว่าเด็ก ยู อาร์ นะครับผม แล้วก็ไปรอ return อ่า ตัวละครฟูบุกิ ค่อยมาเปิดตัวละคร damage ของผมอีกทีนะครับ ในอนาคตก็ยังไงคลิปนี้ผมก็มีเพียงประมาณเท่านี้สำหรับในการอัปเดตทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ คอมเมนต์อย่างสุภาพนี้ผมก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ